มาครับผม ยามเบ็ดยามคืน ไม่รีรอครับผม มามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อ มา ลูกน้องก็มาด้วย มาเร็วๆ หลังแรกครับผม หลังแรก ไปดูหลังแรก บ่ เข้าท่าอยู่เด้อล่ะ อ้าว พู้นน่ะ เบิ่งปอมครับผม <laughs> นี่ปอม ปอมนี่ มองแดงๆ นี่ครับนี่ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมานะครับเนาะ นี่ นี่ ปอมหายเข้าไปข้างในเลยนี่ นี่ครับ ปอมเบ็ด นี่ พู้นล่ะ จะมีตัวไหม ฮะ คนเดียวครับผม มาดู มาดู เอ้ย มาลุ้นนำกันครับผมเนาะ จะมีตัวไหม นี่นะครับ ปอม ปอมหลุดเข้าไปข้างในเนี่ย โอ้ เก่งตึง ไปข้างล่างก่อนเลยครับเนี่ย ดึงขึ้นมาก่อน นี่บ่เนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อครับ ใช้เวลานิดหน่อยครับ เพราะว่ายังไม่เห็นตัวเลย ไหนล่ะ อย่าว่านะหลุด ลุ้นนำกันครับผม จะอยู่หรือเปล่า โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย ป๊าดโธ่ นี่ครับ เอฟซี โอ้ย ปลาไหล ปลาไหล เออ ตัวใหญ่อยู่เด้อพุ้นน่ะ <laughs> นี่แหละของโปรด ประโยชน์เยอะ โอ้ แจ๋วเลย ปลาไหลครับผมนี่ พุ้นน่ะ เอ้ย กระเบียเว้า ตัวเป้งๆ เลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นหมากคูณเนาะครับเนาะ เนี่ย อื้อหือ ตัวแรกแหกหมาน หลังแรกเลยนะครับเนี่ย บอกแล้วแน่นอน หาปอมก็ทำ ปอม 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 เนี่ยที่ผมทำไปก็คือเนี่ยตัวนี้นะ จะแกะออกได้นะครับเนี่ย นี่เวลาปลดเอาโฟมออกมา แล้วก็ไปเอาตัวปลาเลยทีเนี้ย ดึงแกะง่ายๆ ครับผม ตัวนี้นะ นี่ก็รูด เราก็ดึงฝั่งนี้มาเนี่ย แกะง่ายๆ ครับผมนี่ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ มา ว้าว ตัวแรกหลังแรกเนี่ยครับ โอ้ หลังนี้เป็นปลาดุกด้วยครับเด้อ ปลาดุก นี่ นี่ ตัวผมลงมาก็เห็นเลยนี่ อันนี้สดๆ เลยนี่ นี่ ปลาดุก แจ๋วเลย FC ว่าแต่ลงน้ำครับผม เนี่ย โอ้ แจ๋ว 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 มา เอาขึ้น เอาขึ้น แจ๋ว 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 แกะตัวนี้ออกก่อนครับผมนี่ มันแกะง่ายครับผม บ่ต้องไปดึงเหยื่อดึงหญ้าวะ ก็จะ โอ้ ปลาดุกเนี่ย มันน่ะ ใหญ่อยู่ เนี่ย หลังที่ 3 เด้อครับเนี่ย หลังที่ 3 สามแต้มใส่ 50 หลัง ก็สิบ่แม่น 50 ตัวผมบ่ครับ <laughs> ไปนำกันครับผม ม่วนๆ สองแต้มผ่านไปแล้วครับ ดูตัวนี้ หลังที่ 4 เป็นเงียบๆ ตะกี้นี่ฟาวครับผม หล่อน บ่มีหยังเลย ไปดูต่อ รอลุ้น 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 ฟาวมั่ง ได้ตัวมั่งครับผม สามแต้มแล้ว มาดูก่อน ก็มีไหม โอ้ นี่ก็ร่อน เหมือนกุ้งกินเนาะ มันไม่ดึงครับ